คณะกรรมการจัดวิ่งแม่กาษา Run ดิคราฟท์ขอขอบพระคุณท่านสัญญาเพชรเศษท่านนายอำเภอแม่สอดที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานวิ่งแม่กาษา Run ดิคราฟท์ในวันนี้สำหรับการจัดงานเป็นกิจกรรมหนึ่งภายใต้โครงการส่งเสริมการตลาดท่องเที่ยวของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานตากในโครงการตากดิคราฟท์ เพื่อให้ทุกท่านได้มีการส่วนร่วมในการลดขยะลดโลกร้อนและกระตุ้นการใช้จ่ายในพื้นที่ของอำเภอแม่สอดและส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดตากซึ่งจังหวัดตากเป็นหนึ่งในเมืองน่าเที่ยว 55 เมืองที่มีศักยภาพสูงสามารถเดินทางท่องเที่ยวได้ตลอดทั้งปีและมีแนวโน้มที่จะเติบโตอย่างต่อเนื่องตลอดจนการบูรณาการส่งเสริมการท่องเที่ยวร่วมกับภาคส่วนต่างๆทั้งภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาชนในพื้นที่โดยได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งจากองค์การบริหารส่วนตำบลแม่กาษา การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยพิจารณาเห็นว่าตำบลแม่กาษามีการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพที่โดดเด่นมีวิถีวัฒนธรรม มีการส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยเน้นในเรื่องของการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้สอดคล้องกับไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ที่เน้นการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพประกอบกับเป็นการประชาสัมพันธ์ให้เกิดการรับรู้ในแหล่งท่องเที่ยวสิ่งอำนวยความสะดวกด้านการท่องเที่ยว แหล่งท่องเที่ยวที่ธรรมชาติที่โดดเด่นผนวกกับอาหารถิ่นผลิตภัณฑ์กาแฟ ซึ่งผลิตภัณฑ์กาแฟของพื้นที่ตากก็ได้รับความสนใจของนักท่องเที่ยวแล้วก็กระจายรายได้สู่ชุมชนตามแนวทาง BCG โมเดล สำหรับผู้เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ทั้งนักวิ่งนักเดินแล้วก็นักปั่นจักรยานนะคะ จำนวนมากสำหรับงานครั้งนี้ผู้ที่อายุมากที่สุดนะคะคุณลุงแดงคุณร้อยเอกสมบัติร้อยตำรวจเอกสมบัติพันนรงค์นะคะอายุ 84 นะคะก็ถือว่า ของคุณหมอ ท่าน
8 7 6 5 4 3 2 1 ไป ขอให้ทุกท่านนะคะวิ่งด้วยความปลอดภัยและมีความสุขในการแข่งขันในวันนี้ด้วยนะคะก็วิ่งเพื่อสุขภาพนะคะการออกกำลังกายอย่าลืมนะคะระหว่างทางเก็บบรรยากาศสวยๆของธรรมชาติใน อำเภอแม่กาษามาฝากด้วยนะคะ ในโอกาสนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านประธานที่ให้เกียรติปล่อยตัวนักวิ่งในวันนี้ค่ะ
กล้องหน่อยครับ ยิ้มหน่อยครับ ชูไม้ชูมือนิดนึง ขอมือหน่อย ขอมือหน่อยครับ
หน่อยสู้ตังหน่อยสู้ตังหน่อย
สวยครับ สวยสวย
ไอ้เบาจอดรถดิ จะให้ออก
ชิวๆครับชิวๆ
ขอทุกท่านคะขอเสียงปรบมือให้กับนายอำเภอแม่สอดค่ะ เข้าสู่เส้นชัย ของเราแล้วนะคะท่านเป็นหนึ่งอย่างบรรยากาศนะคะของตำบลแม่กาษา
เดี๋ยวเอาใหม่
แข็งแรง